กัมพูชายังคงเคลื่อนกำลังมาประชิดชายแดนไทยแบบไม่หยุดหย่อนและกัมพูชายังโวหนักบอกไทยกำลังสูญเสียรายได้มากกว่า หกพัน ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากสื่อของกัมพูชานะครับได้มีการนำเสนอภาพการเดินลาดตระเวนของทหารกัมพูชาครับกัมพูชาเองได้กล่าวไว้ว่าหลังจากที่มีเหตุพิพาทกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับซึ่งการปะทะกันราว สิบ นาทีทำให้ทหารกัมพูชาต้องเสียชีวิตหนึ่งนายที่บริเวณช่องบกและหลังจากเหตุการณ์นั้นความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเลยกลับทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยทางฝั่งไทยนั้นได้ปิดด่านเพียงฝ่ายเดียวและกัมพูชาเองก็ตอบสนองกลับด้วยการห้ามนำเข้าผักผลไม้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากประเทศไทยซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าไทยจะต้องสูญเสียรายได้มากกว่า หกพัน ล้านบาทและหากประเทศไทยยังคงปิดชายแดนใส่กัมพูชาแบบนี้ต่อไปจะประเมินว่ารัฐบาลไทยนั้นก็จะขาดแคลนรายได้จากชายแดนอย่างสมบูรณ์และจะเสียเสถียรภาพถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าไทยยื่นหนังสือไปขอให้กัมพูชาเปิดชายแดนแต่กัมพูชาได้ปฏิเสธไปแล้วนะครับแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้สร้างความฉงนให้กับคนในหน่วยงานของรัฐของประเทศไทยของเรานะฮะว่าเอกสารของไทยของเรานั้นหลุดไปถึงชาวกัมพูชาได้อย่างไรทั้งที่เอกสารนี้จะใช้ภายในของคนไทยเราก่อนที่จะยื่นไปถึงกัมพูชาจะต้องมีการส่งผ่านตามหน่วยงานต่างๆเสียก่อนแต่นั่นแหละครับเนื่องจากไม่ใช่เอกสารลับนะฮะก็ทำให้เอกสารเหล่านี้หลุดไปถึงกัมพูชาสุดท้ายนายกฮุนมาเน็ตก็ได้ออกมาตอบโต้นะครับว่าเนื่องจากไทยนั้นเป็นคนปิดชายแดนเพียงฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นหากไทยเปิดชายแดนก่อนในอีกห้าชั่วโมงต่อมากัมพูชาจะกลับมาเปิดชายแดนอย่างแน่นอนโดยส่วนตัวแอดนะครับคุณผู้ชมครับแอดมองว่าการที่ไทยเราเล่นบทยื้อแล้วก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนะฮะประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยต้องสูญเสียรายได้เนี่ยก็เรียกได้ว่ารัฐบาลของเราก็จะยิ่งหมดแต้มต่อเข้าไปในทุกวันนะครับเพราะทางฝั่งของกัมพูชานั้นไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าประชาชนของเขาจะเดือดร้อนแค่ไหนแต่มีฝั่งไทยของเรานี่แหละครับที่ต้องดูแลประชาชนทุกภาคส่วนและสิ่งสำคัญที่สุดแอดมองว่าเรื่องนี้รัฐบาลไทยจะต้องทำให้จบเร็วที่สุดเพื่อให้กระทบต่อรัฐบาลให้น้อยที่สุดนะฮะแต่ด้วยนโยบายที่ฝั่งไทยของเรานะครับได้ไปจับมือกับตำรวจสากลและก็อีกหลายหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชาซึ่งในประเทศไทยของเราตอนนี้ก็เร่งปราบกันอยู่นะฮะก็มีทั้งแก๊ง call center ของต่างชาตินะครับที่เข้ามาเปิดศูนย์ call center ในไทยของเรานะฮะตอนนี้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไล่กวดขันอย่างหนักเลยนะครับซึ่งทุกวันนี้ครับทหารไทยและกัมพูชาก็ยังคงลาดตระเวนอยู่ที่ชายแดนนะครับแล้วก็ฝั่งกัมพูชาเองก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มกำลังทหารเข้ามาที่บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาขึ้น เรื่อยๆและยิ่งมีการเพิ่มกำลังมากขึ้นเท่าไหร่ครับฝั่งไทยของเราก็ตอบโต้ด้วยการนำกำลังเข้าไปเพิ่มเช่นกันก็ต้องมาคอยดูกันว่าเหตุการณ์ในวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ด้วยมาตรการปัจจุบันนะฮะถึงแม้ไทยของเราเนี่ยจะสูญเสียรายได้จากการค้าขายนะครับแต่กัมพูชาก็สูญเสียรายได้จากบ่อนการพนันคอลเซ็นเตอร์และแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆในกัมพูชาด้วยแหละครับส่วนเรื่องขีปนาวุธของกัมพูชาที่บอกว่าจะยิงข้ามมาจนถึงกรุงเทพมหานครนั้นนักวิชาการจีนก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าขีปนาวุธที่จีนขายให้กัมพูชาซึ่งคิดเป็นมากกว่าร้อยละเก้าสิบของอาวุธที่กัมพูชามีนั้นไม่สามารถยิงถึงกรุงเทพมหานครได้นะครับโดยอาวุธปืนที่ใช้ยิงจรวดหลายลำกล้องของกัมพูชายิงได้ไกลที่สุดเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะฮะซึ่งระยะนั้นไม่มีความแม่นยำแล้วนะครับหลังจากที่สื่อของกัมพูชานะครับได้มีการรายงานเรื่องนี้ออกไปนะฮะชาวกัมพูชาต่างก็พากันมาแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าทำไมพวกเราถึงไปคิดถึงเรื่องของพวก ASEAN ด้วยรู้สึกอายในใจตัวเองบ้างไหมตอนนี้เอาดีๆนะเราควรจะรักษาเลือดของคนในประเทศเอาไว้ก่อนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าก็อย่างนั้นแหละมันก็เป็นไปตามสภาพความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าอย่าขอเปิดด่านนะไอ้หุ่นปากกล้าขาสันอีกไม่นานเดี๋ยวคงมาง้อไทยรอดูนะชาวกัมพูชามันชอบเป็นแบบนี้แหละความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าการเมืองมีแต่ความโง่เขลานี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าดูพวกมันสิทำตัวเหมือนยิงฮ่าฮ่าที่แท้ก็เสียรายได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหัวหน้าด่านจังหวัดสระแก้วน่ะเป็นคนสั่งว่าจะตัดความสัมพันธ์กับกัมพูชาตอนเนี้ยทำไมถึงมาง้อเราให้เปิดประตู คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าให้มันได้อย่างนี้สิไหนบอกว่าแข็งแกร่งนักไงล่ะพวก ASEAN คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าเราเปิดประตูของเราเดี๋ยวพวกมันก็มาออกอากาศหาว่าเราง้อมันอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าให้เสียมสั่งเมาก่อนแล้วค่อยคิดใหม่นะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันละโกรธจริงๆคนเขมรของเราน่ะปิดประตูหมดแล้วพวกมันน่ะยังไม่รู้ตัวอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหลอกตัวเองไปวันๆเนาะเขมรของเราน่ะอยู่ได้โดยที่ไม่มีพวก ASEAN คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวก ASEAN เนี่ยมันบอกว่าพวกมันน่ะไม่มียาเสพติดอย่าได้เปิดประตูให้พวกมันเชียวเดี๋ยวสักหน่อยพวกมันก็ทำตัวหลงหลงลืมลืมทำตัวฟินฟินแล้วก็คิดว่าอะไรอะไรก็จะเข้าข้างตัวเองไปหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการุณาอย่าเปิดด่านเชียวเพราะพวก ASEAN น่ะมันทั้งหน้าด้านแล้วก็เลวพวกมันน่ะชอบดูถูกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าความมั่นคงจากนายกไทยอย่างนั้นเหรอสูญเสียรายได้สักห้าร้อยล้านดีไหมน้องสาวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการเมืองไทยน่ะทำให้ประชาชนไทยต้องลำบากหัวหน้าพรรครัฐบาลบ้าแต่เล่นเกมการเมืองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเขาอยากแยกออกจากเราก็ปล่อยเขาไปอย่าได้วิงวอนแล้วก็ไม่ต้องมีสัมพันธ์อะไรกันอีกพวกโจรมันก็คือพวกโจรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าประเทศมันรวยไงแล้วทำไมทีนี้มาทำปากกล้าขาสั่นใส่เราล่ะพวกโจรเสียมเอ้ย ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันเห็นหลายคนดูข่าวเหมือนดูไม่เป็นสถานการณ์ต่างๆนะมันไม่จบลงในเร็ววันหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแต่ฉันดูจากในคลิปแล้วพวกคนไทยพวกเนี้ยดูเหมือนไม่ใช่คนไทยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการสัมภาษณ์จากสื่อต่างประเทศเนี่ยมันช่างดูไร้ค่าจริงๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าทะเลาะกันอย่างกับผัวทะเลาะกับเมีย แล้วก็มากระทบกับชาวบ้านคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยฉันตามข่าวทุกวันจนแทบจะบ้าอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอขอบคุณวีรบุรุษชาวกัมพูชาทุกคนที่คอยปกป้องความสงบสุขอยู่บริเวณชายแดนขอให้พวกคุณชนะศัตรูทั้งปวงสาธุสาธุคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าให้ตายสิพวก ASEAN เนี่ยมันเหมือนสัตว์ร้ายจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเท่าที่ฉันดูจากในคลิปเนี่ยมันเหมือนไม่ได้อยู่ในเขมรเลยว่ะแต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องจริงมันจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เรายังต้องอาศัยประเทศไทยอยู่ก็คือแพทย์เฉพาะทางที่รักษาโรคได้เฉพาะโรคที่ไทยน่ะมีอยู่มากมายแต่ในกัมพูชาของเราไม่มีมันทำให้เรายังคงต้องอาศัยพวกคนไทยอยู่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเสียมอย่าเข้ามาอยู่ในเขมรเลยลองคิดดูสิว่าเสียมน่ะมันไม่น่าอยู่แค่ไหนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในโลกนี้มีคนอยู่แค่ที่เดียวนั่นก็คือประเทศไทยที่เอาตังของพวกเราไปใช้พวกเขาน่ะคิดว่าเราโง่และจะเอาเงินมาฟาดหัวพวกเราได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเปิดประตูเมื่อไรคอยดูนะพวกเสียมมันจะยิ่งดูถูกเรานี่มันน่าจะเป็นกลเม็ดของโจรเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม่งเอ้ยคนพวกนี้มันบ้าบอจริงๆอยากให้เราเปิดด่านอย่างนั้นเหรอฝันไปเถอะคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าตอนนี้ดินแดนของเรามีทรัพยากรมากมายสิ่งเดียวที่เรายังด้อยกว่าเขาก็คือจำนวนประชากรเท่านั้นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าปล่อยพวกมันไปเถอะพวกคนไทยน่ะมันมีแต่พวกหัวรุนแรงคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกรัฐบาลไทยน่ะให้สิทธิ์กับทหารให้ทหารควบคุมชายแดนกองทัพก็เลยไม่ฟังรัฐบาลไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหุบปากไว้ดีกว่านะพวกคนไทยและก็อย่าได้มายุ่งกับพวกเราอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าปิดตลอดกาลไปเลยไม่ต้องมีสัมพันธ์อะไรกับพวกมันอีกพวกมันไม่รู้หรือว่าพวกเรามีประชากรตั้งสิบเจ็ดล้านคนและพวกเราก็ใช้ของของพวกมันอยู่ถ้าไม่มีพวกเราพวกมันลำบากแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามีแต่ข่าวไทยที่ชอบมาพูดโกหกคนในประเทศบอกว่าคนไทยน่ะไม่มีปัญหาหรอกถ้าไม่มีกัมพูชาคอยดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวที่ชาวกัมพูชานะครับได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเปิดปิดด่านนะที่ไทยของเรานั้นมีหนังสือหลุดไปฝั่งกัมพูชานะครับแล้วก็เรื่องที่ทหารลาดตระเวนอยู่ตามแนวชายแดนนะฮะซึ่งทหารกัมพูชาก็รุกหนักครับช่วงนี้ขยับกำลังเข้ามาประชิดชายแดนของเราอย่างมากก็น่าจะเป็นคำสั่งของฮุนเซนฮุนมาเน็ตนั่นแหละครับส่วนรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาอย่างเตียเซฮาก็อยู่ลอยๆในตำแหน่งเพียงเท่านั้นเองไม่ได้มีอำนาจสั่งการทหารแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่องขีปนาวุธของกัมพูชาที่ฮุนเซนออกมาโม้ว่าจะยิงได้ถึงกรุงเทพนั้นจริงๆแล้วไม่สามารถยิงถึงได้นะฮะก็แค่โม้ไปวันๆเท่านั้นเองคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำโดยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ